วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวชายชาวจีนโพ้นทะเลคนหนึ่ง ที่ชีวิตพลิกผันยิ่งกว่านิยาย เขาเริ่มจากเสื่อผืนหมอนใบ ไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย แต่สุดท้ายได้กลายเป็นเจ้าสัวใหญ่แห่งสยาม เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึ๊ง ผู้ก่อตั้งโรงเรียนเผยอิง และยิ่งใหญ่ขนาดที่ ดร.ซุนยัตเซนยังเดินทางมาพบด้วยตัวเอง แต่ในบั้นปลายชีวิต กลับล้มละลาย ป่วยตายอย่างโดดเดี่ยว นี่คือชีวิตที่ขึ้นสุดและลงสุดของชายที่โลกจดจำ ในนามยี่กอฮง ตำนานเจ้าสัวใหญ่แห่งสยาม พุทธศักราช 2394 มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน เด็กชายแต้หงีฮง ถือกำเนิดในครอบครัวคนจีนแต้จิ๋ว บิดาออกเรือแสวงโชคต่างแดน แต่ไม่ประสบความสำเร็จและเสียชีวิต แม่แต่งงานใหม่ แต่พ่อเลี้ยงไม่เคยให้ความรัก เด็กชายฮงจึงเติบโตขึ้นมาด้วยความเจ็บช้ำ พออายุ 13 เขาต้องเร่ร่อนเพื่อเอาชีวิตรอด จนถึงวันที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาตัดสินใจหนีออกจากบ้านด้วยอายุเพียง 16 ปี ขึ้นเรือสำเภาหัวแดงที่ซัวเถา พร้อมความคิดเดียวในใจ ไปสยามเพื่อเริ่มชีวิตใหม่ แล้วเรือสำเภาเก่าก็เข้ามาจอดที่ปากน้ำเจ้าพระยา เด็กหนุ่มร่างผอมโซ ใบหน้าเข้ม ก้าวลงมาพร้อมเสื่อผืนหมอนใบ แต่สิ่งเดียวที่เขามีคือ สองแขนและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ในสยามเขาเริ่มจากงานต่ำสุด ตั้งแต่หาบน้ำ ขายแรง แบกหามในตลาดสำเพ็ง ได้วันละไม่กี่สตางค์ แต่เขาไม่เคยบ่น เขาค่อยๆขยับจากหาบน้ำไปขายของเล็กๆน้อยๆ แล้วต่อจากขายของเล็กๆน้อยๆ เขาก็เริ่มรู้จักพ่อค้ารายใหญ่ แล้ววันหนึ่ง โอกาสก็เข้ามาถึง เมื่อได้ยินว่ามีพ่อค้าจีนกลุ่มใหญ่กำลังจะเดินทางไปค้าขายที่เชียงใหม่ เมืองที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ทั้งโจรผู้ร้ายและพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล แต่งีฮงมองเห็นโอกาส เขาจึงตัดสินใจร่วมเดินทาง แม้จะยังไม่มีทุนหนาเหมือนใคร แต่สิ่งเดียวที่เขาพกไปคือความกล้า และหัวใจที่ไม่ยอมท้อถอย เชียงใหม่ในช่วงเวลานั้น เปิดสัมปทานโรงบ่อน โรงฝิ่น โรงต้มสุราให้เอกชน นี่กลายเป็นแหล่งเงินทองมหาศาล หงีฮงแม้จะเป็นแค่หนุ่มต่างถิ่น แต่ด้วยความที่กล้าได้กล้าเสีย เขาค่อยๆสะสมชื่อเสียงว่าเป็นคนทำจริง จ่ายจริง ใจถึง เพียงไม่กี่ปี จากเด็กที่เริ่มหาบน้ำ กลายเป็นเจ้าของสัมปทานอากร ที่คนทั้งเชียงใหม่รู้จัก ในย่านสำเพ็งไม่ใช่แค่ตลาดการค้า แต่มันยังคงเป็นแหล่งลับของสมาคมอั้งยี่ เครือข่ายลับที่คุ้มครองและสร้างบารมีให้กับชาวจีนโพ้นทะเล งีฮงถูกดึงเข้าสู่กลุ่มตั้งแต่วัยหนุ่ม ด้วยความใจถึงและความมีน้ำใจ หัวหน้าอั้งยี่ในเวลานั้นคือ ตู่กอมั่ง หรือพี่ใหญ่มั่ง หลังจากที่พี่ใหญ่มั่งสิ้นชีวิต บารมีทั้งหมดตกมาอยู่ที่งีฮง เขาสามารถขึ้นเป็นหัวหน้าได้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่แทนที่เขาจะรับตำแหน่งตัวกอ เขากลับปฏิเสธ เพราะตัวกอมั่งหรือพี่ใหญ่มั่งคือผู้ที่เขาเคารพ และเขาไม่อาจที่จะแทนที่ได้ เขาจึงขอให้ทุกคนเรียกตัวเขาว่ายี่กอ หรือพี่รองแทน เพราะเขามีชื่อว่าหง เขาจึงกลายเป็นฉายาที่ก้องพระนครว่า ยี่กอหง จากนั้น ยี่กอหงไม่ใช่แค่ชื่อเล่นอีกต่อไป มันคือสัญลักษณ์ของทั้งความกตัญญู ความเป็นผู้นำและบารมีอั้งยี่ เมื่อสร้างชื่อเสียงได้ทั้งเหนือและพระนคร ยี่กอหงก็เริ่มเข้าสู่จุดสูงสุดของชีวิต รัฐบาลสยามเปิดสัมปทานหวยกอขอ การพนันยอดนิยมที่สุดในยุคนั้น และผู้ที่ได้สัมปทานก็คือยี่กอหง เขาไม่ได้ทำแบบเจ้ามือพนันรายอื่นๆ แต่ทำอย่างนักบริหาร เขาจัดระบบโพย เครือข่ายทุกหัวเมือง วางสายข่าว สร้างเครือข่ายคนเดินโพย และทำหวยกอขอจนกลายเป็นธุรกิจมหาศาล รายได้จากหวยกอขอบวกสัมปทานโรงบ่อน โรงฝิ่น โรงต้มสุรา ทำให้เขาร่ำรวยสุดขีด จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระอนุวัตรราชนิยม จากเด็กจีนหนีออกจากบ้าน ตอนนี้เขากลายเป็นขุนนางใหญ่ของสยาม แต่ยี่กอหงไม่ได้ใช้เงินที่ได้มาเพื่อความสุขส่วนตัวเท่านั้น เขาบริจาคเพื่อสาธารณกุศลมหาศาล สร้างสะพานฮงอุทิศ โรงเรียนวัดสะพานสูง โรงเรียนเผยอิง ศาลเจ้า ถนน โรงพยาบาลจุฬา และร่วมกับเจ้าสัวชาวจีน ก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึง ที่ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนั้นเขายังบริจาคเงินไปช่วยแผ่นดินเกิด เมื่อคราวเกิดแผ่นดินไหวที่แต้จิ๋ว จนมีคำพูดติดปากในสังคมจีนสยามว่า ตอนมีชีวิตเรามียี่กอฮง ตอนที่เราตาย เราก็จะได้ไต่ฮงกง พุทธศักราช 2451 ดร.ซุนยัตเซน หนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีนสมัยใหม่ ได้เดินทางมาสยาม และตรงไปพบบุคคลที่มีอำนาจที่สุดในหมู่คนจีนโพ้นทะเล และนั่นคือยี่กอฮง การพบกันในครั้งนั้น ได้เปลี่ยนชีวิตของเขา ยี่กอฮงตัดหางเปียสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์ชิง ประกาศยืนข้างการปฏิวัติ และบริจาคเงินถึง 100,000 หยวนให้ขบวนการโค่นชิง สิ่งนี้ประทับใจซุนยัตเซนเป็นอย่างมาก และตั้งฉายาใหม่ให้ว่า แต้ตี้ยง หมายถึงผู้ที่มีทั้งปัญญาและความกล้าหาญ และยกย่องเขาให้เป็นเจ้าสัวนักปฏิวัติ แต่ชีวิตก็เหมือนวงล้อการพนัน ย่อมมีขึ้นและมีลง ความยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมเงาแห่งความหวาดกลัว ในปลายรัชกาลที่ 5 ยี่กอฮง นำกลุ่มชาวจีนบอยคอต ปิดร้านค้า นัดหยุดงาน เพื่อประท้วงระบบภาษีใหม่ของรัฐ กรุงเทพแทบหยุดหมุนทั้งเมือง จนเจ้าพระยายมราชถึงกับกล่าวว่า การจะปกครองจีนฮง ต้องตัดอำนาจทางการเงินของมันซะก่อน รัฐบาลจึงลงมือยึดสัมปทานหวยก.ข.และบ่อนเบี้ย ทำให้ธุรกิจหลักของเขาถูกตัดขาด อาณาจักรที่สร้างมากับมือพังทลายลงอย่างรวดเร็ว ทรัพย์สินและที่ดินถูกยึด คฤหาสน์พลับพลาไชยไม่เหลือความรุ่งเรือง รัชกาลที่ 6 แม้จะทรงเมตตายกหนี้ให้บางส่วน ให้เขาได้อยู่ต่อในบ้านหลังเดิม แต่ยี่กอฮงก็ค่อยๆป่วย และสิ้นชีวิตในปีพุทธศักราช 2479 ด้วยวัย 71 ปี ชายที่เคยเป็นพี่ใหญ่ของอั้งยี่ เจ้าสัวผู้มั่งคั่ง และนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ กลับจากโลกนี้ไปอย่างเงียบๆ บ้านของเขาที่พลับพลาไชยถูกยึด ต่อมากลายสภาพเป็นสถานีตำรวจพลับพลาไชย และบนชั้นดาดฟ้ามีการตั้งศาลพ่อปู่เจ้ายี่กอฮง ผู้คนจากไทย จีน มาเล สิงคโปร์ เดินทางมากราบไหว้ไม่ขาดสาย เพื่อขอโชคลาภ เสี่ยงเลข หรือเพียงเพื่อระลึกถึงชายคนนี้ ชายเร่ร่อน ผู้ที่กลายเป็นอั้งยี่ เป็นเจ้าสัว ขุนนาง นักบุญ เจ้าพ่อหวย และสุดท้ายเขากลายเป็นตำนาน นี่คือบทเรียนของชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ ความกล้าได้กล้าเสีย และแม้บั้นปลายจะจบลงอย่างว่างเปล่า แต่ความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อเขา กลับทวีคูณขึ้นทุกปี เขาคือยี่กอฮง ตำนานเจ้าสัวสยาม ผู้ที่เป็นอมตะในใจผู้คนจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ